สวัสดีค่ะ จั๊กจั่น อคัมศิริ เตรียมขึ้นแท่นสะใภ้หมื่นล้าน หลังได้เผยฤกษ์วิวาห์ใกล้เข้ามาแล้วล่ะค่ะ ขึ้นแทนเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับสาวจั๊กจั่น อคัมศิริ สุวรรณสุขที่ได้เซอร์ไพรส์ถูกแฟนหนุ่มเควัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนานักธุรกิจทายาทรุ่นที่สองของสุพรีมทีมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหมื่นล้านบาทสวมแหวนขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้คบหากันมานานถึงสองปีโดยสาวจั๊กจั่นก็ได้เผยผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า I do ยี่สิบเอ็ด เดือนแปด สองพันยี่สิบ แฮชแท็ก เจ เจ เค Story งานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการรวมถึงแฟนละครแห่แสดงความยินดีกับเธอเป็นจำนวนมาก และล่าสุดค่ะสาวจั๊กจั่นก็ได้อัปเดตความคืบหน้างานวิวาห์ว่าตอนนี้ทำอะไรไปถึงไหนบ้างโดยตอนนี้ก็ได้ฤกษ์แต่งงานกันแล้วค่ะคือในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีหน้าตอนนี้ก็ได้สถานที่มีการเตรียมงานไปบ้างแล้วนอกจากนี้ค่ะจั๊กจั่นก็ยังได้เผยความรู้สึกอีกว่าตื่นเต้นมากๆไม่คิดว่าฝ่ายชายจะขอแต่งงานในวันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้าเพราะว่ามีคนคุยๆกันไว้แล้ว ส่วนที่มีคนจับตามองว่าไปคบกันตอนไหนเพราะเปิดตัวมาก็ขอแต่งงานกันเลยเจ้าตัวก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้ลงรูปให้ได้เห็นแต่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันปกติค่ะแต่เพราะอยากจะให้แน่ใจก่อนซึ่งหนุ่มเคนั้นเพื่อนสนิทก็เป็นคนแนะนำให้มีการสแกนเรียบร้อยตลอดเวลาที่ผ่านมาฝ่ายชายก็ดูแลมาตลอดโอเคกับคนในครอบครัวเรายอมรับงานเราได้รู้สึกว่าอยู่แล้วสบายใจอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยแค่นั้นเองค่ะ